คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำเครื่องตัดหญ้า Briggs&Stratton นะครับที่เป็นสินค้าของประเทศอเมริกาเป็นรุ่นข้ออ่อนนะครับ รุ่นเขาเรียกชื่อรุ่น BP43 นะครับขนาดลูกสูบก็ 43 ซีซีนะครับเป็นรุ่นที่ เขาเรียกว่าผมดูแล้วมีความเหมาะสมตรงที่ว่า บางคนที่ซื้อไปแล้วต้องการเครื่องที่แบบ กำลังเยอะๆทนนะครับใช้ได้ทนนะครับแล้วก็สามารถใส่อุปกรณ์เสริมได้ตัวนี้อันนี้จะมีใบกำบังนะครับลูกค้ากระเป๋าเครื่องมือนะครับอันนี้ต้องมีในตัวทุกเครื่องนะครับ ลูกค้าซื้อที่ไหนตลับเอ็นออโต้ยังดี อันนี้เป็นคู่มือนะครับ อ้าวใบทรงมะละกอ ใบทรงสามเหลี่ยม ใบนี้ใบของเขานี่หนามากเลยครับลูกค้า อันนี้ ชุดเครื่องมือกระเป๋าเครื่องมือนะครับ อันนี้เป็นถังน้ำมัน เป็นเอาไว้มิกน้ำมันนะครับ25:1ถังตัวนี้ก็หนามากเลยครับลูกค้า นะครับ เครื่องในเครื่องมือก็จะมีนี่ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องลูกค้าจะรุ่นนี้เป็น รุ่น 43 ซีซีนะครับ 43 ซีซีคาร์บูเรเตอร์ลูกลอยนะครับแล้วก็ วัสดุที่ใช้ในการผลิตของสไตล์อเมริกามันจะด้านๆลูกค้า ด้านๆแล้วก็เป็นวัสดุที่ทนความร้อนพลาสติกทนความร้อนได้ค่อนข้างดี นะครับ นะครับ ก็มือจับนะครับมือจับ มีแว่นตานะครับมีแว่นตาแถม และในนี้ก็จะมีใบรับประกันด้วยนะครับ Briggs Stratton ก็
Briggs and Stratton
มีรับประกัน1ปีนะครับด้านข้างก็จะมี serial number ให้เรามานะครับ serial number ก็อันนี้ก็จะนี่นะครับ serial number ตามนี้นะครับ แล้วก็ที่ข้างนี้ก็ serial number จะต้องตรงกัน นะครับลูกค้า serial number ต้องตรงกัน นี่ครับลงท้ายดูง่ายๆ6742นะครับ6742นี่นะครับ BP43 นะเป็นรุ่นข้ออ่อนนะครับแล้วก็ผมเปิดให้ดูก้าน นะครับให้ดูก้านหางนะครับ แล้วก็มือบีบอย่างเงี้ยลูกค้า มือบีบลักษณะเนี้ย ฟันเฟืองตัวนี้เป็นฟันเฟือง9ฟันนะครับ ฟันเฟือง9ฟันมือบีบอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ใช้มือแบบเร่งอย่างเงี้ยมันจะดี รุ่นบางรุ่นเป็นรุ่นท็อปแต่ว่าพอมือเร่งอย่างเงี้ยมันไม่ดีลูกค้ามันเวลาเราจะใช้แล้วมันใช้ยาก แต่อย่างเงี้ยมันจะดีลูกค้าเราก็เอาไปใส่อุปกรณ์เสริมได้เลยวัสดุดี นะครับวัสดุดี นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะประกอบ ให้มันได้ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็หางอ่อน ช่างอรุณพี่หนุ่มรบกวนมาช่วยหน่อยเร็วเดี๋ยวผมจะประกอบให้ลูกค้าดู นะครับ ตัวนี้เป็นข้ออ่อนข้ออ่อนตัวนี้จะนิ่มมากนะครับนิ่มมาก นะครับ เดี๋ยวผมกับช่างอรุณจะช่วยกันประกอบ นะครับทีละขั้นตอน นะครับใครที่อยากสอบถามผมเพิ่มเติมก็ถามเข้ามาได้หรือใครที่ เอาเขาเรียกว่า เวลาไปซื้อ Briggs&Stratton ที่ไหนทั่วประเทศไทยก็ต้องได้สเปคอย่างนี้ลูกค้าอุปกรณ์ของแถมต้องมีให้มาครบตามสเปคนี้นะครับราคาตัวนี้ก็ 10,900 บาทนะครับ ใครที่อยากอุดหนุนผมอยากสั่งผมก็สั่งมาได้ผมก็บริการส่งถึงหน้าบ้านแล้วก็มีระบบเก็บเงินปลายทางให้ลูกค้าได้ นะครับ สำหรับใครที่สั่งเดี๋ยวผมก็จะขึ้นไลน์ผมไว้ให้นะครับ ก็ช่องทางของผมลูกค้าบางท่านก็ ถามมาทาง inbox ในเพจ Facebook ผมจะตอบช้าหน่อยนะครับลูกค้าเพราะว่าผมเองช่างอรุณเองเนี่ยเราก็จะต้องเซ็ตเครื่องต้องอะไรให้ลูกค้าบางทีก็ขายของหน้าร้านเราก็ ถ้าเน้นเป็นทางไลน์แอดนะครับทางไลน์แอดผมจะตอบได้ทันใจบางทีผมบริการลูกค้าตอบ ลูกค้าถามมาทางเพจนะผมก็จะตอบช้า ก็จะไม่ค่อยทันใจลูกค้าลูกค้าก็จะตำหนิผมนะครับ คือบางทีเราก็ บริการไม่ถึงพริกถึงขิงกับทุกลูกค้าทุกท่านก็จะว่ากันนะครับ แต่ผมก็พยายามเน้นเรื่องงานบริการเรื่องการตรวจเช็คสินค้าเนี่ยก่อนส่งเนี่ยต้องตรวจเช็คให้อย่างดีเมื่อกี้ผมลืมอธิบายนิดนึงลูกค้ามันมีคำถามถามผมว่าข้ออ่อนทนไหมนะไอตัวที่เป็นข้ออ่อนลูกค้าถ้าเป็นงานดีๆอย่างเงี้ยทนแล้วก็ตัวข้างไส้ในเนี่ยมันจะเป็นสลิง สัก6 เดือนถอดออกมารูปสลิงสักครั้งหนึ่งนะครับลูกค้าแล้วมันจะใช้ได้ทน นะครับบางคนไม่เคยได้ถอดมามันก็พอร้อนจะจัดมันก็ขาดได้ แต่ว่าถ้าเป็นเกรดงานดีๆอย่างของอเมริกาเนี่ย สินค้าที่จะขายในอเมริกาเนี่ยมาตรฐานมันต้องสูงนะครับลูกค้าแล้วก็ ผมต้องบอกว่า ของ Briggs เนี่ยมันเป็นสินค้าเขาเรียกว่าเบอร์หนึ่งของอเมริกานะครับอย่างเครื่องยนต์ด้านการเกษตรด้านเบนเครื่องยนต์เบนซินอ่ะปีหนึ่ง12 ล้านเครื่องตาม recommend ที่บริษัท แนะนำมานะครับว่าเราเขาขายเยอะนะครับ ขายเยอะแล้วก็ตัวนี้จริงๆก็อยู่ในประเทศไทยมานานแล้วล่ะครับลูกค้าแต่บางโซนบางพื้นที่ก็ไม่รู้จักวันนี้ผมก็เอามาแนะนำให้ลูกค้าได้รู้ว่าโอสินค้าที่ระดับแบบ มาตรฐานดีๆนะครับมาตรฐานดีๆกำลังเยอะ ทนก็เรี่ยวแรงพละกำลังเยอะแล้วก็ใส่อุปกรณ์เสริมพวกเลื่อยได้อย่างที่ผมเคยทำรีวิวหลายๆหลายๆครั้งเลื่อยได้แล้วก็เลื่อยของผมเนี่ยลูกค้า ข้ออ่อนเนี่ยกระบอกตัวนี้มันจะเป็นกระบอก26 มิลนะครับเฟืองในมันจะเป็น9ฟันอุปกรณ์เสริมผมมี26 มิลทั้งหมดลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเลื่อยหัวตัดแต่งทรงพุ่มหอยโข่งดูดน้ำ หรือหัวเกียร์ปั่นดินเนี่ยผมมีบริการ26 มิลซึ่งว่าจะตรงรุ่นใส่แล้วจะกระชับหมดแน่นอนนะครับ ครับก็ ตัวนี้ก็ให้ลูกค้าดูนะครับท่านใดที่มีคำแนะนำหรือข้อสงสัยคำติชมยังไงก็แนะนำผมมาได้นะครับแล้วก็ อยากให้ผมทำคลิปวิดีโออะไรให้ดูก็แนะนำได้นี่ประกอบเสร็จเรียบร้อย
ลูกค้า
ว่าจะจบคลิปเอาต่อให้ดูอีกนิดนึงนะครับเราก็พอเติมน้ำมันเสร็จนะครับลูกค้าเราก็ปล่อยน้ำมันใต้คาร์บูเรเตอร์ตัวนี้ออก นะครับพอให้มันหกนิดนึงนะครับเปิดสวิตช์ที่มือ ไปที่ตำแหน่งสตาร์ท นะครับเวลาเราสตาร์ทเพื่อข้ออ่อนนะครับลูกค้าให้เอาเท้าซ้ายเหยียบไว้ นะครับ ลักษณะนี้และลืมยกโช้คก่อนนะครับ ถ้าเราสตาร์ท นะฮะมีเสียงแล้วก็เอาโช้คลง เครื่องรุ่นนี้ลูกสูบมันจะใหญ่ลูกค้าเสียงมันจะแบบ เสียงมันจะนุ่มๆโทนเสียงทุ้มๆใหญ่ๆนะครับ แล้วก็ลูกค้าจะสังเกต ข้อของมันเนี่ยครับลูกค้าถ้าเป็นงานพวกจีนนะข้อมันจะแข็งมันจะดีดแต่ข้อตัวนี้มันจะนิ่มมากลูกค้า นิ่มมากแล้วเวลาเราเอาขึ้นหลังนะมันจะขึ้นง่าย พอข้อมันนิ่มมันจะขึ้นง่ายลูกค้า นะครับ ปั๊บ ครับมันจะสะดวกในการขึ้นนะครับ ลักษณะนี้ ลูกค้าวัสดุของมันเนี่ยก้านเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าเบา เบาแล้วมือจับตรงนี้นุ่มมากลูกค้านุ่มกระชับ มาไล่มาถึงคันเร่งนี้ก็ ถือว่าคันเร่งแบบนี้มันจะดีมากกว่าคันเร่งแบบใช้มือบีบ นะครับเหล็กตรงนี้ก็นุ่มยางตรงนี้ก็นุ่มนะครับ ที่สำคัญตรงบริเวณนี้นะครับลูกค้า บริเวณหางตัวนี้นุ่มนะครับลูกค้า นะครับ ก็ เหมาะสำหรับ ลูกค้าที่ซื้อไป เขาเรียกอะไรอะซื้อไปต้องการเครื่องตัดหญ้าที่พละกำลังสูงๆแล้วก็ซื้อไปใส่อุปกรณ์เสริมลักษณะนี้ใช้ดีนะครับก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมคลิปของผม ก็โอกาสหน้าเดี๋ยวผมก็จะ หาเครื่องมารีวิวจริงๆเครื่องที่ร้านมีเยอะก็จะค่อยๆทำรีวิวให้ครับสินค้าที่ลูกค้าจะได้ก็จะต้องประมาณนี้ครับลูกค้าประมาณนี้ นะครับ ซื้อที่ไหนก็ได้หรือถ้าซื้อผมก็จะดีใจมากครับก็จะส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับท่านลูกค้าท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมกัน เสมอมานะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ